ป๊าดพี่น้องครับนะฮะผมพาพี่น้องมาเบิงนะครับลูกสาวของซุปเปอร์แชมป์นะครับนะฮะ ท่านใดที่สอบถามเข้ามาว่านะครับนะฮะอยากชมผลงานของซุปเปอร์แชมป์นะครับนะฮะวันนี้ผมมาถึงที่ถึงฟาร์มนะครับนะที่นี่มี หลายตัวครับนะให้ชมนะครับนะเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างครับนะว่าผสมกับซุปเปอร์แชมป์แล้วนะครับนะจะออกมาแบบไหนนะครับนะฮะนี่คือหนึ่งในนะลูกสาวชุดแรกๆนะของซุปเปอร์แชมป์นะครับนะตัวนี้เกิดที่ฟาร์มนะครับเกิดกับแม่พันธุ์ที่ฟาร์มเองนะครับ breed โดย พิกาดนะครับนะนี่พี่น้องครับนะตัวนี้นะครับนะชื่อแพรวานะครับนะฮะแพรวาดูก้านตัวครับนะเนื้อตัวดีมากครับนะเนื้อตัวดีมากครับนะ ใบอ่อนใบบางใบหยิกหยิกหยักหยักใบยับยับย่นย่นนะครับนะ มันช่างสวยงามอะไรเหลือเกินครับนะนี่คือพันธุกรรมของซูเปอร์แชมป์นะครับนะ ท่านใดสนใจน้ำเชื้อซูเปอร์แชมป์นะครับก็ยังมีนะ ไว้แบ่งปันนะครับนะก็ติดต่อนะครับนะพิกาดได้นะครับนะหูวันและบุญฟาร์ม หรือท่านใดสนใจอยากมาชมตัวจริงนะครับนะที่นี่เรามีสาวงามหลากหลายครับนะ มีให้ชมมากมายครับนะ มาให้กำลังใจกันได้ครับนะ นี่คือลูกสาวของซุปเปอร์แชมป์นะครับนะ ท่านใดอยากได้สวยๆแบบนี้นะครับนะ คิดอะไรไม่ออกบอกซุปเปอร์แชมป์ครับผม สวัสดีครับ